ไม่มีสุขใดเท่ากับความสงบ หลายคนอาจจะคิดว่า ความสุขคือการมีเงินเยอะๆ มีบ้านหลังใหญ่ รถดีๆ มีชื่อเสียง มีคนยกย่อง แต่รู้ไหมว่า ของพวกนั้นถ้าใจไม่สงบ ก็ไม่มีทางสุขได้จริง บางคนมีเงินล้าน แต่เครียด นอนไม่หลับ บางคนมีชื่อเสียง แต่ในใจเหงา ว้าเหว แต่บางคนไม่มีอะไรเลย นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ มีแค่ใจสงบ ไม่ทุกข์ ไม่ดิ้นรน กลับสุขกว่าคนที่มีทุกอย่าง เพราะสุขจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก แต่มันอยู่ที่ ใจที่สงบ เมื่อใจสงบ เราเห็นอะไรชัดขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น ไม่วุ่นวาย ไม่ทุกข์ซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่าวิ่งหาสุขจากสิ่งภายนอก ให้ฝึกใจให้สงบ แล้วสุขจะอยู่กับเราเอง ไม่มีสุขใดเท่ากับความสงบจริงๆ นตฺถิ สนฺติ ปรํ สุขัง ถ้าคุณได้รับชมแล้วเห็นว่ามีสาระดีมีประโยชน์ชอบใจ โปรดกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เรามีพุทธพจน์รายวันดีๆ มาย่อยให้เข้าใจได้ง่ายๆ นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สำหรับใช้ดับทุกข์ได้ทันเวลา โปรดจำไว้นะครับ ธรรมะอะไรๆก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือมันต้องนำไปใช้ดับทุกข์ได้ในชีวิตประจำวันครับ ขอบคุณครับ